คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของต่างประเทศกันบ้างค่ะ มีชายบราซิลเขาถูกงูพิษกัด รีบไปโรงพยาบาลค่ะ ใช้มือเปล่าเนี่ยถืองูตัวเป็นๆไปด้วย เพราะกลัวหมอจะให้เซรุ่มไม่ถูกค่ะ เรื่องนี้นะคะ Daily Star เนี่ยออกมารายงานค่ะว่าคนชาวบราซิลรายหนึ่งเนี่ยถูกงูตัวยาวกัดเลย แต่ไม่มั่นใจว่างูตัวนี้เป็นงูชนิดไหน ก็เลยจับงูตัวยาวที่ยังไม่ตายนั่นแหละค่ะ ใส่ถุงพลาสติก พาตัวเองมาถึงที่มาถึงห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในรัฐซาเปาโลอาทีนี้ค่ะเป็นภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศบราซิล จากนั้นชายคนดังกล่าวค่ะเขาใช้มือขวาจับงูตัวยาวออกมาจากถุงพลาสติกคุณผู้ชม เพื่อให้แพทย์แล้วก็พยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยดูซิว่าไอ้งูตัวเนี้ยเป็นงูชนิดไหน เพื่อต้องการให้แพทย์วินิจฉัย แล้วก็ให้เซรุ่มต้านพิษงูอย่างถูกต้อง จนกระทั่งต่อมาค่ะชายรายนี้ต้องได้รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนงูที่กัดเนี่ยก็ได้ถูกนำไปปล่อยที่ภูเขาอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ ทางด้านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่างูที่กัดคนงานรายนี้เนี่ยเป็นงู jararaca ซึ่งเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดอีกชนิดหนึ่งนะคะในบราซิลมีความยาวถึงสองเมตรเลย แล้วเป็นงูพิษชนิดที่แบบว่าพิษร้ายแรงด้วยผู้ชมไอโดยงู jararaca เนี่ยเป็นงูเฉพาะถิ่นในทวีปอเมริกาใต้ แล้วพิษของงูชนิดนี้ค่ะสามารถทำให้คนที่ถูกงูชนิดนี้กัดเนี่ยอาจจะมีอาการปวดรุนแรงบวม แล้วก็มีเลือดออกบริเวณที่ถูกงูกัดด้วย โอ้โห คุณผู้ชมคะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็โชคดีเหมือนกันนะที่เขาหยิบงูมาได้จะได้รู้เป็นชนิดไหนนะคะเคราะห์ดีที่โรงพยาบาลเนี่ยคือเดี๋ยวว่ารับเคสได้ทันเวลามาถึงโรงพยาบาลได้ทันเวลา ไม่งั้นแล้วก็พิษร้ายแรงขนาดนี้ไม่อยากจะนึกจริงๆค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ